หิวก้าหมี รอกันเด้อ กราบสวัสดีเจ้าพ่อแม่พี่น้องวันนี้พบกับช่องน้องสีมอย chanel แล้ววันนี้พบกับเมนูนี่เลย หม่าล่าจ้า เห็นก็ และตีเด็ดๆก็คือนี่ สามชั้นพันเห็ด
มาละ500ไม้
เมื่อ500ไหมแต่บ่ถึงอะสักบ่ถึงร้อยเนาะ มาจ้าแล้วในตอนนี้เราก็มาปิ้งกันเลย หิวแล้ว สามชั้นพันเห็ดค่ะ ก็มีบักกี้ย่างนะเจ้าแล้วก็มีนี่ มะเขือมื่น ฮอทดอก แล้วก็ลูกชิ้นค่ะ ปิ้งกันเลยเจ้าและตีแน่ๆนะเจ้าบ่ต้องกลัวว่าไผ่จะไม่ได้กินกินจ้ากินเร็วมีสองเตา เตาโล่กับเตาปิ้งนี่ เหมาะ แล้วน้ำจิ้มของเขานะเจ้าใจอันนี้ เปิดบอกว่าหม่าล่าริมบึงอีว่ะ เขาต้องไปกินริมบึงก่อน บอเจ้าแต่ว่านี่น้องสีมอยมากินหน้าบ้าน หอมแล้วเร็วๆ
เอาง่าย
เอาไว้น่าจะ แล้ววันนี้มีแขกพิเศษเจ้า พิเศษพิเศษมา สวัสดีท่านผู้ชมหน่อย เจ้าแล้วนี่ก็คือแขกพิเศษของเขา สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อสมปองค่ะ
<laughs> ชื่อสมปองค่ะชื่อเล่นชื่อน้องปิงปองนะคะ วันนี้เรามาทำอะไรกันคะ
นี่มาทำหม่าล่าค่ะ
หม่าล่า กิน
หม่าล่า500ไม้
500ไม้เหรอคะนับให้ดูหน่อยถึงไหม <laughs>
เร็วมันจะไหม้แล้ว
นี่ค่ะ กินกา ยา มากินกันเลยเจ้า เดี๋ยวขอไปปื้นกัน และนี่ก็คือ เต่าสำรองเจ้า เต่าจริงจะอยู่นี่อันนี้ได้กินเร็วหน่อย ปิ้งเข้าไปค่ะ อันนี้คือแผนกปิ้งค่ะนี่แผนกปิ้งแผนกกินอยู่นี่ อุ๊ย
เป่ากะ เป่าตัว ห่อนก็น่ะ
เราต้องเอานี่ละก่อน อันนี้ เราไม่มี
แปรง
แปรงที่เขาเอาไว้อันเนี้ยถูๆอ่ะ สุดยอด มะ มะเขือมื่น มากอ่ะ
ใส่ทำน้ำจิ้ม
เปิ่น จุเลน <laughs>
ทำเองอร่อยเอง นี่รู้ป่ะเนี่ย
กำนี่ต้องไปทำหม่าล่าริมบึง เปิ่นบอกว่า สูตรโหดจัดดีกว่า สำหรับคนซาดิส
เอาตรงไหน
ซาดิส
ซาดิสหรือเปล่าซาดิสตรงไหน
อ่ะ
ทุกอย่างนี่
แล้ว
ต้องหมกไว้มาก
นี่น้ำจิ้มหม่าล่า จิ้มเอาค่ะ มันจะเค็ม
ภาษาไทยเรียกว่าอะไร
มะเขือรื่น
มะเขือมื่นยะ
<laughs> บ่ฮู้
จิ้มไปที่ปอกก็แม่ดู
ภาษา จิ้มกะ มะ ห่อน เผ็ดด้วย
หมีก้าหมี รอกันเด้อ
ยังแซ่บ
ตัวเอามันท้านั่นละกะ
ตอนนี้ก่ำลังรับออเดอร์อยู่เจ้า ลูกค้าข้างในบ้านเห็นเรากิ๋นอร่อยว่ะ เดี๋ยวขอตั๋วเอาไปขายก่อนเน่อ ไม้ 2 บาทเจ้า ใครสนใจทักมา มาเป็นถาดเลยค่ะ ไปก่อน ไปค่ะ และต๋อนนี้ก็คือชุดตี้สองเจ้า ชุดแรกหมดไปละ เหลือเต๋าเดียวเนี่ย เต๋านั่นบ่เอาละ มันช้า ไม่ได้กินง่าย อุ้ย เสียบค่ะ
ร้อนมาก
อร่อยไหมคะ น้องสมปอง
อร่อยมากค่ะ แต่ร้อนมากกว่า
ร้อนนะคะ ดูเหงื่อพี่สิ แค่นี้เจ้า น้ำจิ้มของเราก็มีสองรส นี่เป๋นน้ำจิ้มสุกี้ อันไหนจะล้ำเหลือกั๋น
จะทำเองก็มี คั้น คั้น คั้น
ลองดู อร่อยไหม ห้ามกิ๋นนัก เดี๋ยวจะอ้วน
ก็ไม่ได้เรียกว่าอ้วน มันเรียกว่าอ้วนก็เรียกที่ไหน
สมควรมั้ง
ล้น นี่ทำกี่ชั่วโมง
1 ชั่วโมง
1 ชั่วโมงนะ
นั่งเสียบคนเดียว1 ชั่วโมง เหมาะปะ เริ่มจะอิ่มละ เจ้า แล้วสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปเพียงเต้าอี้นะเจ้า ใผชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลก์ กดแชร์ กดติดตามหื้อน้องสีมอยตวยนะเจ้า แล้วสำหรับน้องสมปอง ใผอยากหันน้องสมปอง เอ้ย <laughs> ใผอยากเห็นน้องสมปองในคลิปต่อๆ ไปก็ช่วยกดติดตามไว้เลยนะเจ้า
วันนี้
สำหรับคลิปนี้
วันนี้ชิวๆ ก่อน
ชิวๆ ไปก่อน สำหรับคลิปนี้ก็ปอเต้าอี้ก่อนนะเจ้า ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีเจ้า บ๊ายบาย